เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมกันครับแปลงนี้เป็นบ้านไร่บ้านสวนนะครับสไตล์บ้านไร่เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่พร้อมกับบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นสวยๆเลย พร้อมอยู่นะครับตัวบ้านขนาดเก้าคูณเก้าเมตร ยกพื้นสูงหนึ่งเมตรครับกำลังสวยกำลังเหมาะผนังก่อด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลังครับแข็งแรงทนทาน รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ บรรยากาศดีวิวภูเขานะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าแล้งอาจจะดูแห้งๆนิดนึงนะครับ แล้วเจ้าของเพิ่งจะเคลียร์ลิงพื้นที่ไปนะครับ ก็เลยมีเศษใบมงใบไม้แห้งกันเยอะนะครับเลยดูแดงๆนิดนึง ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมมีหนึ่งห้องนอนครับ แบบใหญ่ๆ มีสองห้องน้ำนะครับ มีห้องรับแขก ห้องครัว แล้วก็ที่จอดรถต่อเติมเป็นห้องนอนได้ ขนาดสามคูณหกเมตรครับ ตรงระเบียงที่จอดรถ ห้องโถงใหญ่กว้างขวางครับ ห้องครัว เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานมีให้ครบๆ หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดทุกบาน ล้อมรั้วลวดหนามให้เรียบร้อยนะครับ แปลงนี้ วิวภูเขาล้อมรอบครับ น้ำไฟพร้อมครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีสระน้ำให้ด้วยครับ ขนาดหกคูณสิบสองเมตร แล้วก็หลังบ้านก็มีอีกสระนะครับหกคูณยี่สิบเมตร เอาไว้เลี้ยงปลาดึงน้ำมารดต้นไม้หรือทำศาลานั่งเล่นริมน้ำชิวๆได้เลยครับ ไฟฟ้าประปาสะดวก มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดารอยู่อาศัยได้จริงๆครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาถูกทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เนื้อที่หนึ่งไร่ครับ แปลงนี้อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดขายในราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับปรับลดราคากันสุดๆเลยครับ รับลมร้อนไปเลยครับ ลดราคาเหลือ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ